สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า แผนต่อไปของทนายเบิ้มจอมลากยาว เพื่อจะต่อชีวิตให้ไอ้งูปูนปั้นต้องขออุทธรณ์ แต่จะใช้เทคนิคขยายเวลา ซึ่งถ้าศาลอนุญาตให้ขยายเวลาอุทธรณ์ คือจะยาวไปได้ถึง 6 เดือน ขยายทีละ 30 วัน ระหว่างรออุทธรณ์ก็จะยังไม่ทุบงูปูนปั้น ต้องโปรโมทใช้ประโยชน์กันสุดๆ อาจจะมีการจัดปู่เพื่อปู่ ประหยัดปู่ปาริจิต ระดมทุนกันอีกแน่ๆ งานนี้ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า โกหกเดือนยาวเลยเฮ้ย ป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า แต่ก็ยังขึ้นกับดุลพินิจของศาล ถ้าขอขยาย แล้วศาลมองว่าประวิงเวลาศาลก็สั่งได้ค่ะ แต่เท่าที่เห็นอย่างคดีหวย 30 ล้าน นี้ลากยาวขยายไป 6 เดือน นางรำต้องรีบรำนะ เหลือพื้นที่ให้ฮิตาชิด้วยละกัน รำทั้งวันทั้งคืน ไม่ต้องเปลี่ยนกะถึงจะคุ้ม ลากกันยาวๆและดี ทีมทนายต้องไปกันเยอะๆทีละ1รถบัสไปกันบ่อยๆ พังพวยพังพร ยินดีต้อนรับพร้อมใจมาก เห็นควรปานีหมายความว่ารับสารภาพแล้วว่ากระทำผิดจริงแต่ขาดเจตนา โทษจำคุกจึงรอกำหนดโทษไว้หรือรอลงอาญา จะอุทธรณ์เพื่อประโยชน์และเทคนิคขยายเวลาการรื้อถอนหรือทุบออกไปอีกสุดยอดจริงๆคดียังไม่สิ้นสุด สู้ตามกระบวนการต่อไป ลากยาวก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งคะเพราะ3ชั้นซื้อบ้านไว้ต้อนรับ สะดวกสบาย ทนายบอกงานนี้รับสองเด้งอีอีหวานคอแรง แหมช่างโป๊ะเบ๊ะพอดีจริงๆโปเพื่อพ่อตาชาญไม่รุ่งต้องมาทำโปเพื่อปู่ปูนปั้น ถ้าประเทศไทยเป็นแบบนี้เลิกหวังไม่อยากจะเห็นหน้ามันแล้ว ไหนบอกเคารพพญานาคทำไมถึงเอามาหากินในทางหลอกลวงอย่างนี้ก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์จริงสิ ถ้ายื่นอุทธรณ์แล้วจะพลิกคดีติดคุกได้ไหมครับสงสัย ป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่ามีสิทธิ์ค่ะถ้าศาลอุทธรณ์มองว่าความผิดนี้ไม่สมควรจะรอลงอาญาอาจจะเปลี่ยนแปลงโทษเพิ่มหรือลดก็ได้ตามที่เห็นเหมาะ เป็นผมไม่อุทธรณ์หรอกนะพลาดไปติดคุกได้นะ สู้ตายขนาดนี้ฉันอุทธรณ์หนูล่ะ อยากให้ศาลท่านมองเห็นความไม่สำนึก ผิดในฝั่งของจำเลยล่ะเปลี่ยนจากรอลงอาญาเป็นจำคุกซะจริงๆได้ทั้งเงินได้ทั้งคอนเทนต์ยาวๆอยากเห็นตอนที่เขาจะทุบแล้วย่าอาชิที่ใส่ชุดนางรำมาเต็มยศ กระโดดเอาตัวเองเข้าไปขวางค้อนโปน ร่ำร้องปานจะขาดใจ บอกเอาแม่โสระพีไปแล้ว ใจคอจะพากปู่จิตไปอีกขอยอมตาย ดีกว่ามีชีวิตอยู่เพื่อล้างจาน ให้บ้านพวย เดชะบุญค้อนแฉลบสบายนางรำกระเด็นไปเข้ากลางหน้าผากของนางแตน ที่นั่งสกปรกอยู่ข้างรั้วบ้านอยู่เฉยๆรักเพื่อไทยมากพรรคการเมืองที่อยู่ในสายเลือดแต่ตอนนี้เกลียดทนายของพรรคมากที่เข้ามาช่วยเหลือมิจฉาชีพ ทนายอะไรเอ่ยทำแต่ละคดีไม่โดนยุบก็โดนทุบฮ่าฮ่าฮ่า เงินก็เสียเผลอๆอาจติดคุกโดนทุบอีก วันนี้แพ้ทุกอย่างศาลท่านปานีแล้วควรจะหยุดทุบไป งบเก่าเงินบริจาคสร้างพญานาค1 ล้านกว่าบาทยังใช้ไม่หมดเหลืออีก 6-7 แสนนี่คิดวางแผนจะหลอกขอทานรอบใหม่อีกแล้วหรือคะ พระอาจารย์กับพวยนี่ใครลื่นไหลกว่ากัน เป็นพระห่มจีวรแต่ทำตัวเหมือนนักการเมือง ชอบชวนทำธุรกิจบุญหากินกับชาวพุทธเห็นแล้วก็สงสารศาสนาและญาติโยมแก่ๆที่ตกเป็นเหยื่อหลงเชื่อ ส่วนอีกโพสต์หนึ่งนะคะที่ป้าบุหลันได้มีการโพสต์ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า สองคดีเกี่ยวกับป่าไม้ของพวย รอลงอาญาทั้งสอง นั่นแปลว่า หากภายภาคหน้า ในระยะรอลงอาญา หากพวยทำผิด เกี่ยวกับเรื่องทำนองนี้อีก อาญาจะลงทันทีไม่รอแล้ว จ้องดีๆ ถ้ามียูทูบเบอร์ข้างไข่ข้างแคม ช่องไหน ล้ำแดนต้องห้าม ต้องรีบแจ้งความผิดให้ป่าไม้รับทราบ หรือพวก FC ที่เพ่นพ่าน ไปถ่ายรูปในบริเวณหวงห้าม แล้วยูทูบเบอร์ได้แต่ถ่ายภาพชื่นชม ทัวร์ลงชมบารมีของพวยและพญานาค เท่ากับสนับสนุนการกระทำผิด และที่สำคัญที่สุด กรณีตั้งบ้านของตาชาญ น่าจะต้องมีการรุกล้ำเขตหวงห้าม แน่ๆ ผิดเต็มประตู พวยสุ่มเสี่ยงจะคุก ก็เพราะบ้านพ่อตานี่แหละ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า รอดูวันที่ยกบ้าน มันจะยกผ่านทางไหน ป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า แตนบอกจะผ่านทางนี้แหละ นางบอกว่าป่าไม้ เว้นทางไว้ให้ แต่ดูขนาดทางแล้ว ยังไงก็ต้องล้ำเข้าเขต และเป็นการล้ำที่อันตราย เพราะไม่ใช่แค่คนเดินเข้าไป แต่รถยกขนาดใหญ่แบบนี้ พร้อมบ้านที่มีน้ำหนักมาก อันตราย ดินจะทรุด ต้องส่งสายสืบรอถ่ายคลิปค่ะป้า ป้าบูหลันได้ตอบกลับว่า มีตาชาญ 008 อยู่ทั้งคนกลัวอะไร วันนี้ดูอาการขาหมูน่าจะติดโควิดในไม่ช้า เริ่มอมยาแก้เจ็บคอแล้ว ขออนุญาตสมน้ำหน้าได้ไหมคะ ป้าเป็นห่วงและดูออก ป้าบูหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ห่วงมากกลัวไม่มีใครไปเฝ้าเก็บหลักฐาน ดูแล้ว ลุงสามารถทำหนักให้เป็นเบา ถ้าผิดให้เป็นถูก ได้ในทุกเรื่อง จำเลยทั้งสอง ถึงได้มั่นหน้ามั่นโหนก ลอยหน้าลอยตา อยู่ในสังคมได้ อย่างโนสนโนแคร์